มาแล้วนะครับสำหรับเจ้า X300 CASA นะครับ 999 คันในโลกนะครับ เดี๋ยวมาดูดีกว่าครับว่าเขาให้อะไรมากับเจ้าตัวนี้บ้างนะครับ อย่างแรกนะครับก็จะเป็นลายสติกเกอร์นะครับนี่ครับผมนี่ แล้วก็คาดคำว่า Casa Performance ตรงนี้นะครับสองฝั่งเลยนะครับผม แล้วก็มีคำว่า 47 ตรงนี้ครับผมนี่ 47 นี่ย่อมาจาก 1947 นะครับต้นกำเนิดของเจ้าแลมเบรตต้านะครับผม ที่เปลี่ยนใหม่มาก็จะมีเจ้านี่ครับแท็ก Casa Lambretta ตรงนี้ครับ สวยเลยนะครับ แล้วก็จะมีน็อตตรงนี้คำว่า X300 ด้วยนะครับพิเศษสุดๆเลยตัวนี้นะครับมีเจ้าถุงเท้านะครับนี่งาน pure carbon นะครับนี่ครับงาน pure carbon นะถัดมาจากตรงนี้ก็จะเป็นเจ้าผมเรียกว่า shield แล้วกันนะครับเป็นงาน pure carbon เหมือนกันสวยด้วยตรงนี้นะครับเขียนคำว่า Casa Lambretta ด้วยนะ สำหรับเจ้า Casa Lambretta เนี่ยมีอะไรเพิ่มอีกก็จะมีเจ้านี่ครับเบาะ ของเขาแล้วก็ แท็กเหมือนกันคำว่า Casa Lambretta นะครับตรงนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นลายเซ็นวิตอริโอเทเซล่านะครับเป็นเจ้าสำนักของเจ้า Casa Lambretta Racing Team นะครับ ถัดมาครับนี่ก็จะเป็น wing นะครับของเจ้า Casa นะนี่เป็นงาน pure carbon เหมือนกันนะครับ พิเศษนี่ครับของเราเนี่ยได้คันที่ 19 ของโลกนะครับ 019 ตรงนี้เลย ลูกค้าท่านใดสนใจเจ้า X300 CASA นะครับศูนย์เรามี3ศูนย์นะครับศูนย์นครปฐมอำเภอเมืองนครปฐมอยู่ตรงม.ศิลปากรนะครับ2ก็คือศูนย์กรุงเทพอยู่ที่ถนนจันทน์นะครับ3ศูนย์ราชบุรีนะครับขอบคุณครับ